เฮาก็สิให้คำแนะนำต่างๆจากหัวข้อมื้อนี้เฮาก็เว้าไปเพื่อนที่ไหนเพื่อนเริ่มแรกที่ฮู้จักมากกว่าเนี่ยเพื่อนที่เขามาประจำที่ดูเฮาตลอดที่ take care เฮาตลอดนั่นคือเพื่อนที่จริง หมายเดียวกันครับ ก่อนที่สิพี่น้องที่เขาไปถึงความสำเร็จได้ก็ นอกจากท่าน ต้องเดินไปพบกับคนที่ผู้ฮู้เขาก็เสนอให้ระบบ เอ ไอ ประมวลผลแล้วก็สิจัดส่งเองนะครับว่าว่าอันไหนส่งได้บ่ส่งได้นะครับนี่ก็คือที่ไปที่มาเฮาครับตรงนี้ว่าเป็นไปได้เฮาก็สิเอาจากสามสิบนาทีนะครับเสนอลงไปสามสิบนาทีให้เป็นช่วงเป็นช่วงเอาให้ช่วงยาวบ่ได้ข้อแหบ ข้อแหบนะครับเป็นตัวดุล ดันชอยนะครับทักทายนะครับทักทายทุกคนเด้ออ่าสำหรับอ่าอ่า คุณสุพีสารเคนนะครับสำเร็จได้ก็ที่มีหมู่มีพวกนะครับอ่าเพื่ออ่า สนับสนุนอ่าให้การต้อนรับต่างๆนะครับ ดูดีๆให้พี่น้องรับชมรับฟังกันนะครับนี่นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องอ่านำสาระนารู้นะครับให้สนำเสนอต่อสาธารณชนนำ เป็นไปได้เขาก็จะเอาจากสามสิบนาทีนะครับเสนอลงไปสามสิบนาทีให้เป็นช่วงเป็นช่วงเอาให้ช่วงยาวบ่ได้ข้อแหบ ข้อแหบนะครับทีมเราก็ต้องลงทุกวันเพราะว่าโฆษณามันจะเข้าไปเข้าไปสามนาทีง่ายครับนี่มหาจะดึงเข้าไป ดึงดึงสามวินาทีสามนาทีเข้าไปนี่ ตัวดีๆให้พี่น้องรับชมรับฟังกันนะครับนี่นะครับเป็นสิ่งที่จำเป็นที่เราต้องอ่านำสาระนารู้นะครับให้สนำเสนอต่อสาธารณชนนำเรื่องที่เน้นคลิปยาวเพราะว่าอ่าระบบ เอ ไอ เพิ่นก็แจ้งมาให้เฮ็ดแต่เก้าสิบเก้าสิบวินาทีเป็น ไปนะครับเก้าสิบวินาทีไปกับคลิปกันเฮาไปดูคนที่เขาทำสำเร็จปิดเครื่องก่อนนะครับ คืออันนะครับนี่มันเป็นทฤษฎีของแปลกใหม่เราต้องศึกษาเรียนรู้การการทักทายเพื่อนนะครับการติดตามเพื่อนนะครับเป็นตัวดุล ดันชอยนะครับทักทายนะครับทักทายทุกคนเด้ออ่าสำหรับอ่าอ่า คุณสุพีสารเคนนะครับที่พ่อไว้นี่ครับมหาที่เฮสคีไปทั้งที่นะครับ หกโมงถึงเจ็ดโมงแปดโมงพักนะครับเขาก็ที่มาเริ่มจากเก้าโมงถึงสิบ อ่านาทีเลยครับ ถ้าเขาเฮ็ดมาตรฐานตรงนั้นคลิปอ่าคลิปตัวนี้ก็ที่ได้ไปไปลงตรงนั้น ที่ไปเข้าตรงนั้นแล้วนี่ครับเขาที่วางแผนตรงนั้นครับเราอยู่เป็นคลิปเลี้ยวเขาที่เฮ็ดไปถึงเก้าสิบอ่าวินาทีคือจากสามวิไปหาเก้าสิบวินาทีแต่ตอนนี้เขาที่เริ่มจากอะไรคือหมายถึงว่าปิดกันแล้ว เขาก็ลงไปนำหา ดูโพสต์ก็ก็ว่างกันพ่อก็มาหากันจังสิแช่ให้กดถูกใจให้นะครับมันยังสินำมาหากันได้เพราะว่าเจ้าว่าเพื่อนเพื่อนเริ่มทำงานปฏิบัติงานกันแล้วนะอากาศแจ่มใสทุกคนส่งงานระบบ เอ ไอ นะคะก็บอกไปนะครับมันเป็นลักษณะนี้นะครับ อ่าทักทายเข้าใจว่าครับพี่น้องอันนี้คนก็เริ่มหลั่งไหลเข้ามาเพราะว่าเฮาอยู่กับผลงานของเฮา คันเฮาเฮ็ด นำทฤษฎีใหม่ๆมาประยุกต์ใส่มา ปฏิบัติใส่ก็คือเป็นต้นแบบในทางดำเนินการในทางชีวิตครับครับนี่ก็คืออ่าเฮาก็ในบ้านครับไปทำความสะอาดหลังบ้านครับอ่าพอดันดินขึ้น ดันดินขึ้นอ่าหม่องที่เฮ็ดอ่าห้องครัวใหม่นะครับอ่าหลังบ้านนะครับปรับเห็นไหมครับ เข้าใจตรงกันนะครับแล้วนี่มันเป็นโฆษณาเกาะ อ่าโฆษณาสตรีมเกาะของมหาจากในเพราะว่ามันเบิ่งแล้วมันเป็นลักษณะว่ามันสิเฮ็ดผิดใจกันซื่อๆนะครับพี่น้องก็บ่อยากแนะนำไปได้ครับครับ เขาเฮ็ดทางที่ดีให้ตามเพื่อนสวนเลี้ยวอยู่ซื่อๆครับเข้าใจบ่ครับพี่น้อง เพราะว่าเฮาได้จบริ้วแล้วอ่าเฮามีโปโปเล่แล้วอ่าครับแต่ว่าคลิปที่เป็นแผ่นยาวๆทักทายทุกๆทุกคนนะครับให้ความแนะนำต่างๆเฮาก็สิให้คำแนะนำต่างๆจากหัวข้อมื้อนี้เฮาก็เว้าไป อะไรอยู่ก่อนด้านหน้าเฟซนี่ อ่าตามทั้งสตอรี่ก่อนมันติดตามได้ง่ายก็จะว่า ข้อสำคัญอย่างให้พี่น้องตื่นกันมานี่ ก็แหกเก็บช่วงยาวอะไรครับ อ่าสิจบอยู่วางนี่แหละครับคืนก็ได้ครับอืมเฮาก็สิจบอยู่วางคืนเนาะครับเนาะต้องสร้างคลิปมาตรฐานเฮานำว่าเฮ็ดคลิปตัวไหนมันมาตรฐานเฮ็ดคลิปตัวไหนมันจังสิมีอ่าโฆษณาผู้เราลงอ่าเฮ็ดให้ เอาสามสิบนาทีก็ได้บ่บ่ถึงเอาชั่วโมงดอกที่แบ่งปันให้ให้พี่และน้องเพิ่นมีการไลฟ์สดนำของที่ห้องที่ห้องน้ำห้องในการระบบอาบน้ำอาบในมันก็เป็นดีถือถูกต้องเฮาจัดระบบไว้ครับจัดระบบไว้ครับว่าไลฟ์สดแบบนี้ครับก็ต้องไปมีข้อผูกมัดมีหลายอย่างเพราะว่า การการเป็นการขาข้อผูกมัดแลกเปลี่ยนกันกันเข้าหาน้องนี่มันมันบ่ได้หรอกครับคันพี่น้องสำเร็จคันพี่น้องก้าวหน้าขึ้นอ่ามหากะอ่าครับ ครับผมบ่เป็นหยังพอน้องกันครับขับรถอยู่กะบ่เป็นหยังกะบ่เป็นหยัง ไลฟ์สด เขาเหมือนเราเขาไลฟ์สดล่ะเขาไปขูดมันเนี่ยแล้วก็ตั้งถ่ายกล้องเลยเป็นสิบชั่วโมงอ่ะเห็นไหมเป็นเรื่องเป็นราวครับอ่ายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเอาปฏิบัติการมานะครับตอนนี้ก็ ดำเนินการไปเรื่อยๆนะพี่น้องถ้า ในระบบเรียวเรามาตั้งฉายาเพื่อนตั้งฉายาให้แล้วก็เอาเอาชื่อนี้แหละครับชื่อนามแฝงเราเนี่ยนะมหาสูคนโก้ ต้องสร้างคลิปมาตรฐานเฮานำว่าเฮ็ดคลิปตัวไหนมันมาตรฐานเฮ็ดคลิปตรงไหนมันจังสิมีอ่าโฆษณาผู้เราลงอ่าเฮ็ดให้รู้คนที่แนะนำเฮาแบบนั้นแบบนี้นะครับครับนี่ก็อาจจะเฮาก็สิเดินทางไปโดยสวัสดิภาพโดยสิบ่มีอ่าปัญหาอย่างไรเขาถึงถึงอ่ายี่สิบเจ็ดนาทีแล้วเฮาปฏิบัติการมานะครับตอนนี้ก็ ดำเนินการไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องถ้าเราต้องลงคลิปวิดีโอสามนาทีทุกวันเหมือน อ่า เดิมใช่ไหมคะ โอ้เราผ่านจากที่ห้องที่ห้องน้ำห้องในการระบบอาบน้ำอาบในมันก็เป็นดีถือถูกต้องเฮาจัดระบบไว้ครับจัดระบบไว้ครับ คลิปต่างๆให้เฮาไปนอกเหนือจากนั้นสิ่งแรกๆเฮาตื่นมาให้ไปเติมตามทั้งหน้าเฟซคืออ่าอ่าคุณคิดหาสู้คนโกเป็นอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมอีสานเฮาเป็นคนที่รักษาวัฒนธรรมอีสานนะครับพี่น้องก็ให้ อ่าหน้าที่เลยครับ ถ้าเฮาเฮ็ดมาตรฐานตรงนั้นคลิปอ่าคลิปตัวนี้ก็ที่ได้ไปไปลงตรงนั้น ที่ไปเข้าตรงนั้นแล้วนี่ครับเฮาที่วางแผนตรงนั้นครับไม่ไปเชื่อนมาประจำอาอาจจะเป็นเพื่อนใหม่แล้วก็กดให้เขาแล้วทักทายเขาใช่ไหมครับนี่นี่คือสิ่งที่ต้องการแนะนำนะครับถ้าเราผ่านสตรีมต่างๆครับอ่าก็นำสาระไปรีฝากพี่ฝากน้องอ่าคลิปหน้า อ่าช่วงหน้าอ่ามาพบพ้อกันคือเขาช่วงนี้สำบายดีครับยังฝังแน่นเนาะพี่น้องเนาะอ่าเฮาสร้างสายสัมพันธ์ต่อกันครับนำใจแฟน ยังไหลหลังเนาะครับพี่น้องก็ให้ประสาน เสนอต่ออ่าสาธารณะนะครับเป็นเป้าหมายที่เฮาต้องส่งไประบบ เอ ไอ เพิ่นที่จัดนำส่งนะครับเลี้ยวอ่าเลี้ยวเขาอยู่แล้วครับอ่าอาทิตย์นี้เลี้ยวเขาอยู่แล้วครับถึงเก้าสิบเลี้ยวก็เขาอยู่ปกติอยู่แล้วครับอ่าบ่มีปัญหาครับที่สำเร็จได้พี่น้องคนที่ฮู้คนที่สำเร็จคนที่ให้คำแนะนำต่างๆคนที่ให้อ่าอ่าข้อคิดต่างๆนะครับระดับอ่ามัธยมนะครับอ่าไปแข่งขันทั่วประเทศนะครับอ่าอ่า ไม่ต้องบอกว่าชื่ออะไรถ้าบอกไปมันจะผิดกฎเฉพาะโควิดีโอเราลงไปอ่าแม้แต่การไลฟ์สดของเราอะไลฟ์สดอย่างเนี้ย อะไรอยู่ก่อนด้านหน้าเฟซนี่ อ่าตามทั้ง story ก่อนมันติดตามได้ง่ายก็จะว่า ข้อสำคัญอย่างให้พี่น้องตื่นกันมานี่ ฉันอ่าลงวิดีโอขยันลงอ่ะทักทายหมู่แม่ล้านเขามายังบ่ทักทายครับบ่ทันทักทายทักทายทักทายอะไรเป็นตัวดุน ดันซอยนะครับอ่าทักทายนะครับทักทายทุกคนเด้ออ่าสำหรับอ่าอ่า คุณสุพีสารเคนนะครับ อ่าคือมาทำ